กาหมคระกระกาหมคระหมกาครากาหมคราดำกៃคរី
สูงค่ะพี่น้องที่อะไรเรากันในวันที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีคริสต์สองแห่งสาวหาค่ะ เมื่อเฮาคาเมากันลองเงาลาย ศึกเสือ และปิญญา ลิกลาย เมื่อแล้วได้พี่น้องลอยเขาก็ขัดใจเอาไว้ นั่งหือเดเปลี่ยนมา นั่งหือเดมีมา ลิกลอย นั่งหือ ลูกหลานลอย ปอติเลยหู้ลิกลอย ปีน้องทั้งหลาย ก็ขัดใจกัน แกมไว้เมื่อนังวิดีโอ เอามาต่างในพี่น้องเฮาคาจือใน หนึ่งคือคือใน ตีไรมีปืน ตีไรมีภาษา ความหลักตีไรมีชื่อจัด และ ตีติเปลี่ยนมาให้มันเตียบเรียง แต่ได้ตั้งปีนี้ เมืองหลอดเลี้ยวก้อนขอขึ้นใหญ่ฮือเฮืองและ อำมาได้เป็นก้นเมืองนอกเมืองที่ไหลยอมหับไหลนั่น กวนหนึ่งคือคือใน ตีไรมีหนึ่งภาษา ตีไร มีหลีกจ้อง ความหลัก ฟิงแง่ฟิงทุง ก็ขึ้นก็ไม่ว่า เมื่อเฮงปีบนมาในสุยามีหอคำอยู่ห้า สุยามีเจ้าผ้าอยู่ห้า ยามอุปเปิงพ่องำคือเจ้าคือขุนอยู่นี่ ตีไรด้วย เงาดอกปลายปลายดอกเงา ปานสิปานจึงไหนเสียแลจังลาว่า คือกวนอันมีแผ่นดิน คือกวนอันมีเมือง เจอในเออ เมืองหนึ่งห่วยใน กวนคือเหลียวกล้วยห้าอำว่า ใต้จังไรมาใจคอความว่าจื้อจัด จื้อจัดปองว่ากูเจ้าคือเจื้อนปอปอกกระดอกหรือเพียนดินแม่เมืองใดปองว่าจื้อจัดในจึงใด ก็โฮมป้ากูเจ้าคือ มันเป็นที่ไหน มาบอกมาแล้วเนี่ยเฮาได้ลาดว่า จอมผิวใต้เออเนี่ย เรื่องเขียวเหลียงใน ใต้ลาดแต่อำพิษนังเก่าใต้ลาดปอดแปด ใต้หลูลาดว่าจอมผิวเมืองโฮมตุมจึงได้ ยอดหลาในเมืองใด มีกูเจ้าคือ จอมผิวเหลืองเขียวแหลง ตีมาเตรียมเมื่อปานเจ้าผ้าเจ้าปานจริง เจ้าผ้าเมืองน้ำสั่งอันเป็นเจ้าผ้าพี่น้องลอยดา ก็ได้แน่ในตั้งดีดีที่สุดนั่นจอมปิวลอยอันใจตื้ออยู่วันไหน ตีลาดว่าอันตู้มันในก็ยังหลัดไหล จอมปิวอันเต้มันเนี่ยเฮาหลัวเอาอันเจ้าผ้า สร้างออกมาตีออกมา ปานเจ้าผ้า ปานจริงเมืองน้ำสัง เอออันนี้มันเป็นจังไดกะ เงาปื้นขามมันตีเตตีมีมา กุ้ยกะหลังๆมาเนี่ย ย้อนว่าสิได้ กำกองเสสางเล่าหลีเมือง ปลัดสมาเอานาโอเพชรต่ำตึง กุ้ย เหมือนใครเฮ็ดขุนกวนเมืองไว้ก็รู้ อ่ำเฮ็ดขุนเพียนลิ้นแลขี่ไว้จื้อจ้า เจ้าคืออ่อนเขาก็ขึ้นมาลาดว่า คือเก่าคือมาเถียงกันคือคือเยอะๆเมืองลอยเขาอ่ะเมืองปาโอเขาอ่ะเมืองว่าเขาอ่ะ เมืองขี่โกกลางเขาเออนี่ก็เถียงกันมาหิมกันมาไข่เจียกไข่เฉียกกันมา เจ้าได้ก็ซ้ำเปลี่ยนไว้ที่ไหน ป้าเลยทางลา ป้าเลยว่า สิได้อ่ำเขียนแข็ง อ้วนอ่อนเต็มก่อนอ่ำมอขึงกลางเลยขึงปอง เต้เดียวว่า จังเฮ็ดให้เจ้าคือในเมืองใดเฮาข่าพ่งใหญ่ เตียบไป เจียบผี เทียบถือเอาเมืองใดเจ้าในก็ มันมีเออ เจ้าได้ได้ป่านนี้เจ้าคืออ่อนเขาได้แม่ ป้าเลยได้เฮ็ดปิด ได้อ่ำหมออุบอ่ำหมอด้วยอ่ำหมอขึงก็มีเข็นเนี่ย ปีหน้าเจ้าคือเมืองสันไว้อะไรเสียว่าเอาลองที่มันสิได้ลาดกันนะ เจ้าเมียนะในวันกันหมด วันมาได้ ปีน้องลอยเขา ตีลิกขึ้นมาพึกพ่อนสอนวันกวนหนุ่มลูกเฮียน เลียบตีหยับเลียบตี หนาไว้ ปอลิกได้เนี่ยห่างไทยง่ายไว้ย้อนเขาบินได้เลยมันง่ายหือ ปอลิกไทยก็ห่างปอหยับ ภาษาอังกฤษ foot feet for five นี่ก็ห่างมันง่ายอยู่ ปอคามาถ่อมพี่น้องลอยเขาสอนลิกและมีคนกับป่อวิดีโอมานั่นก็มามักกลุกมักกลักมักแกลกมักเกลิก เฮียอะไรมันไปอยากมอกกานานี่ อันนั้นตัวสัตว์ตัวเพียดตัวก้าตัวข้า จำหน้าจำไตมันนำไปหือ อะไรก็ตีขึ้นมาอย่าง เจอมุงก็มุงเปียงเจอเมียงก็เมียงหักเมียน่ะอันนั้นผิดเกิดเป็นกวนมาอันว่านั่นตื่นที่ไรหูนาตีหูปุ่นพรคือเผยคือมันก็หักเปียงซิมเปียงเอาไว้เมื่อเดี๋ยวนี้สอนดิกลอยขึ้นมาสังว่าน้องเขียวอ่ำเดียกสีป้อมก้อยลอยน้ำสั่นมันกึมสร้างในปีนี้ก็ไหนได้ใครอยู่ซ้ำลอยก็อยู่เมียนหาในก้อยกาที่ไรสอนดิกลอยลีกลอยหรือไรมอลีกลอยหรือไรหู้ย้อนอะไรย้อนเพราะว่ามันเป็นเปิดการของศึกเลยนะพื้นที่เปิ้นเฮ็ดคงเฮ็ดผัดก็นั้นเดี๋ยวได้คัดใจมักกะลุกมักกะลักมักกะแลกมักกะเลิกเมื่อดังวิดีโออันต่างอันเหนือออนไลน์นั่นอย่าง
กาหมคระกระกาหมคระหมกาครากาหมคราดำกៃครีกามคราดำกៃสักครีกามคราดำกៃคีครีกามคราดำกៃคีสักครีกามคราดำกៃคีไลครูกามคราดำกៃคีไลสักครีกามคราดำกูญองกามคราดำกูญองสักครูกามคราหันดำกญองครูกามคราดำกญองสักครูกามคราหมกบงครีกามครามกบสักครีกามครามกบสักครีกามครามกบชาครีกามครามกบชาครีกามคราหมกหมกาครูกามคราดำกางครากามคราดำเกียงครีงกามคราดำกูญองดำกางครุงกระกระกรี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 กรือกรือกรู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 เกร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 กรูกรังกริงกรุง
อันนี้ได้เป็นเสียงออกมันกะเสียงตัวซาถ้าตัวเพียถ้าจำไตถ้าจำนาเนี่ยมันก็ได้เป็นปอลิกไตก็ตาไก่ขึ้นไตยักไตยาตาไก่ขึ้นยักจำไตจำนาไตเนี่ยก็ว่ามันก็ง่ายๆกันกันอันนี้ได้ความเผื่อความมันเนี่ยเขาข้ามว่ากันแต่ที่เรามันเยอะนั่นซ้ำที่ไรลูกที่เรามาน่ะที่ไรลูกตีอันเล็กๆสิแลคัดใจเฮ็ดสาหาปองแต่ได้เป็นรองเยอะเลยอีสางก็ย่อมมันลูกตีเล็กๆสิแลจังไกปอปอกเปลี่ยนมาปีนอทั้งหลายความใดห้องไว้ว่าเฮาหักสูในมันอ่ำโตโตเต็มมือลอยจ้างไปทุ่งเมืองน้ำยายนั่นเปียงลูกหมากโกจงแม่นหมากโกได้สองหุยเรียกค่ะหุยเรียกนะหมากโกนะลูกตีเล็กๆสิได้เยอะขึ้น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 กูเจอกูลองก็เป็นเช่นนั้น เฮาหันว่าไล่อันมีดอกลอยตาอ้างเขาตึกไรเก็บขี้ไร เย่าก็ออง ตีอยู่ด้านเศร้าซื้อในนำไว้เลยผุยห้องเฮียน ปันหล่อน คัดใจ เขียนหูดิกลายปลายปีปีญาซื้อใน มันก็ลีอยู่นะ อยู่ที่เชียนบ้านได้หันถึงนั้นมันก็ลีอยู่ จีใจอยู่ วันมาได้ เจ้าคือเรียกลอก ยามอยู่ในจอกอยู่ปลายร้อยอยู่ที่ไรก็ย่อ ย้อนว่าอีสังก็มีดีเตสันที ว่าก็เข้าใจเตรียมลิกป้าออกมา ปาโอก็เข้าใจเตรียมลิกปาโอออกมา ร้อยก็เข้าใจเตรียมลิกลอยออกมา ย้อนทางไหนมันหนูมีลิกเนี่ย เตรียมลิกหากันห้า วันดังนามาแทงห้าสิบปีห้าเช้าปีห้าดิกลอยดิโกอินเตอร์ห้า เตเข้ากว่าในข้องคอมพิวเตอร์ เตใจตื้อกันดังสมาร์ทโฟน เฮาหักสูสูหักเฮา หักสูหูบ่เมากุ้ยสูมหักเฮาเนี่ยมันก็จะมีเตรียม เมื่อเดียวได้ลิกมันใจดังสมาร์ทโฟน ไลน์นั่นก็ Messenger ตั้งข้อความส่งกันจื้อใน ตั้ง inbox ก็ไม่ลิกได้ใจไร อ่ำถึงได้ ยมยาว่าลิกพี่น้องร้อยก็ได้เข้ามาในคอมพิวเตอร์ เข้ากว่าในสมาร์ทโฟน แซ่อุกัน ปีน้องทั้งหลาย ปอดหอมดีๆก็ได้เป็นเสียงความพี่น้องลอย มีดังขัดใจเสได็เขียนดิกลอย เฮาได้ห้องปอไข่หัวดีปองมันกะ มักกะลึกมักกะลักมักกะตึกมักกะตัก มักกะนึกมักกะนัก ใครว่าได้ตาไก่ขึ้น ไตยักไต ตาไก่ขึ้นยักจำไตตาไก่ขึ้นจำนาไต ตาไก่ขึ้นจำไตไต ไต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  ก็ลิกผลิกมันอ่ะเสียงเพอเสียงมันก็ ก็ห่างเหี่ยวห่างห่างมัน ปีนเอาทั้งหลาย ปวงว่าไม้พง ตาพงเกี่ยวหัวเปาลงตาหล่อเลื่อนก็มีดังขัดใจ นางคือลอยได้มี ลิก เย่าก็ได้ไรใจตื้อหังกุยจึงในเอาไว้ นางคือเดียมไรใจลิกไต ลิกมัน เย่าก็ลิกขี่ซีโซตัวหาย นางคือเดไรใจลิกลอยหลายๆ อุปกรณ์สมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์ห้าในห้องเรียนห้าจึงในเอาไว้เขาก็มีดังขัดใจขึ้นมาวันเมื่อเมื่อดังเจ้าผ้าเมืองน้ำสันเจ้าปั้นจิงสร้างจอมปิวจึงได้ออกมา กุยกาลื่นสุดมา ลอยดัดว่าอันนั้นเอาเนี่ยใต้เขาว่าใจนำเฮาได้ตั้งจอมปิวขึ้นหังกุ้ยเนี่ยเขายังเฮ็ดไรยังมีมาไรพี่น้องเขาว่า กวนลอยเฮาคาได้ ย้อนว่าเฮากำกองให้สร้างเล่า สร้างเล่า กำกองให้เอาค้อนกว่าห้าวันกวนเมืองบ้านของวันจ้าเนี่ยนะเฮาเฮ็ด เฮาคัดใจเฮ็ดสร้างหางปอง กำแถมมันปิญญาลิกไล่ไปหูลูกหลานเฮา เตียวที่ไหนกว่าวันตั้งหน้าเฮาคาตึงดีขึ้นใหญ่มาสูงยุ่มย้ำเป็นเช่นนั้นอยู่กุ้ยเนี่ย พอมาด้วยเนี่ย มันเป็นเราดีย้อนทางมาเนี่ยกวนใกล้อ่ำมีมือผ่าน พอเลิกกัน ใกล้อึบเข้า พอกินเหล้า จางเป็นปอห้าง ปีนอทั้งหลาย กวนใกล้อ่ะมีมือผ่านเนี่ยกวนข้าในอึบ โลมีดังข้าใจจึงนั้นเอาไว้ อันลอย เตลิกขึ้นมาเสได็เขียนอยู่ที่ไหน มันก็เปียในน้ำกัดเขา เขามีลิกขึ้นมาอย่างวันเมื่อไหร่จอมปิวก็มีมาอย่างกองก็มีมาอย่าง ซึกก็มีมาอย่าง เมืองก็ตึกเอาไรอย่าง ในมือมา เฮาไล่ตึกเอาในมือใต้สูสูใต้หัดเข้าในเวียงสูใต้หัดตึก สูใต้หัดตายสูใต้เนี่ยเมียกองให้ย้อนกินข้าวบนเมืองกุ้ยเนี่ย เขาลาดพิธีแล้ววะ ตอบมาแล้วเขาลาดพิธีแล้ว ก็มันก็เป็นคนลาดสื่อไว้นั่นก็ลองเตมันมันลาดพิธีแล้ว เขาหัดตึกหัดตาย ซึกไหนตื่นแต่ได้หัดหันตึกป่าเหี่ยวสร้างแข้งเต็มกว่าจอมตาบจอมรวยอันเบสัง ย้อนสู้ดีพลาย้อนสู้ดี จองเลยวัดว่ากุย วานมึงเพียนลิ้นจื้อจ้าที่ไหนมันหือดีไรตื้นดีไรเอาเลือดหันดูทหารสิตึกดอไหลมา จีวิงจีดวนสิเดเฮ็ดสั่งแต่เป็นว่าเมืองลอยปีนี้เฮาตามีมาลิกตามีมาจอมปิวตามีมาตับซึกตามีมาปาติ ตามีมาของการอุปปึงของงำป้อห้อมตีห้างกล้วยเนี่ยตีถือไร เอออันใดพี่น้องเจ้าคือเมืองสันลอยเนี่ยก็อ่อนกัน ว่นด้วยไว้ว่า วันเมื่อไหร่ จื้อมุงก็มุงเปียงจื้อเมียงก็เมียงหักเนี่ยเฮาข้าก็หันลีจ้อมอยู่ที่พี่น้องลอยเขามีดังคัดใจเสียเลย สอนลิกปันกัน พอข้ามาด้วยวิดีโอแต่อันเฮาขาหันนั่นก็มันจางในเปลี่ยนกว่ากาข้างง่ายแฮตูเพชรตูจำตูหางในเสียงออกมันก็มันก็เป็นเสียงพี่น้องลอยพอเป็นดิกได้ก็เสียงออกได้เนี่ยอะไรลองขึ้นเยอะเนี่ยกวนใกล้อ่ะมีมือผ่านกวนใกล้นั่นจะได้มีเงินจะได้มีปัญญาจะได้มีตาคู่เนี่ยเฮาอยู่ยำเป็นจังนั้นอันในก็ปันแห้งใจพี่น้องไว้ตางเต็มที่ได้ตรงทนเนี่ยมาตรงตักพี่น้องเฮาค่ะปลัดวันหนึ่งนั่นแหละฝากแชร์ปืนพี่รายการมาส่งค่ะ
กาหมคระกระกาหมคระหมกาครากาหมคราดำกៃครีกามคราดำกៃសក្រីកាមคราดำกៃខីលครีกามคราดำกៃคีសក្រីកាមคราดำกៃคีไลครูกามคราดำกៃคีไลสักครีกามคราดำกูญองกามคราดำกูญองสักครูกามคราหันดำกญองครูกามคราดำกญองสักครูกามคราหมกบงครีกามครามกบสักใครกามครามกบสักใครกามครามกบชาใครกามครามกบชาใครกามครามกหมกาครูกามคราดำกางครากามคราดำเกียงเครียงกามคราดำกูยองดำกางครุงกระกระกรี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 กรือกรือกรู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 เกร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 กรูกรังกริงกรุง